สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันรอบดึกจักหน่อยเพียงคำผาน
ครับผม
หลายๆคนบอกว่าข่อยบ่ทันได้นอนอยู่ข่อยบ่ทันได้นอนอยู่เป็นจังใดเมื่อคืนนี้หลายๆคนลุ้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาใจช่วยสำหรับพี่ทหารหาญของไทยว่าซั่นเถาะ
อืม ครับ
ผ่านไปแล้วเพียงคำผาน
อืม
อ้าวบัดที่นี้เฮาสิหันมาเว้าเรื่องอินฟลูชื่อดังอีกหนึ่งท่านพี่น้อง
ไผอะนี่
หลายๆคนรู้จักเป็นอย่างดีเงาะน้อยชาแนลเงาะน้อยชาแนลเพียงผาน
อืม กำลังโดดเด่นตัวอย่างนี้
เรียกว่าปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับเงาะน้อยชาแนลมื้อวานนี้เขาบอกไปมันบ่ซื้อโทรศัพท์ให้คุณพ่อ
อืม
โทรศัพท์ของพ่อพังพ่อใหญ่คำผาน
ครับ
นี่ล่ะแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณละเดสิ่งของเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเฮาคิดฮอดคิดถึงผู้มีพระคุณผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะดีหมดพ่อใหญ่ผาน 1 บาท
อืม อืม
2 บาทเป็นต้นไปพี่น้องแค่เราระลึกนึกถึงก็ถือว่าเป็นบุญแล้วเป็นมงคลกับชีวิตแล้วบาทที่นี่พ่อใหญ่ผาน
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้ซื้อรถแม่นบ่
อืม
มื้อวานนี้บอกไปซื้อโทรศัพท์ล่าสุดพี่น้องเงาะน้อยชาแนลออกมาเคลื่อนไหวจะว่าเราสิซื้ออีหยังพ่อใหญ่ผาน
อืม ซื้อซิมเท่านั้นแหล้ว
ซื้อซิมซื้อโทรศัพท์แล้วก็ซื้อซิมแม่นบ่
อืม แม่น
ผิดขาดพ่อใหญ่คำผาน
ห่วย
โอ้โหสุดยอดดีใจจนน้ำตาจะไหลนำเงาะน้อยพี่น้องภูมิใจครับที่มื้อนี้หาเงินซื้อที่ให้พ่อแม่ได้บ่ต้องเซาบ้านอยู่แล้วครับขอบคุณหนุ่มโจยมนีนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สร้างซื้อเงาะน้อยและให้วิชามาครับผู้ที่นำแสงสว่างให้ผมคนแรกขอบคุณสมานจันทองเท้าที่สอนช่องทางทำมาหากินบนโลกโซเชียลและคอยผลักดันหวังดีตลอดครับ
อืม
ขอบคุณแม่ทับดอกเหมยหมอลำซิ่งสาวที่ให้โอกาสผมทุกอย่างณปัจจุบันครับขอบคุณการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนที่รักและเอ็นดูเงาะน้อยครับวสัน
อืม
บาทที่นี่เพิ่นกับโพสต์รูปภาพเป็นตัวพยาพานหมอบเงินว่างเงินหันตัวบาทที่นี่ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ยืนอยู่ข้างๆโอ้ยรอยยิ้มของเพิ่นแม่พยาพาน
อืม
หน้าตาพ่อแม่อิ่มเอิบพี่น้องดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจว่าสั่นเถาะ
เออ
นี่ล่ะเป็นจังใดหลังจากนั้นพี่น้องบ่ว่าสิเป็น FC แฟนคลับหรือศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เองก็ดีพยาพานเข้ามาร่วมแสดงความยินดีว่าสั่นเถาะดีอกดีใจป้าหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเก่งมากลูกเก่งมากลูกคนแซวไป
อืม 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 ครับ ซื้อที่ติ
ซื้อทีบาทที่นี่หลายๆคนมาจังสี่ได้ทีแล้วบาทที่นี่ต่อไปเป็นอย่างพยาพาน
อืม ต่อไปก็
บ่แม่นเฮ็ดฟาร์มงัวเด้สร้างบ้านหันตัวได้ทีแล้วก็สร้างบ้านหันตัวบาทที่นี่
โอ้เออ
ข่อยอ่อนซ่อนดีอกดีใจนำถึงปีไปสำหรับเงาะน้อยพยาพาน
เออ ห่วยถึงปีจั่งใดมาอยู่กับสาวน้อยก็โดนเติบแล้วเด้หึ
บ่หมายถึงว่าหลังจากที่ลงจากสาวน้อยนี่บ่ทันได้ถึงปีแม่นบ่
บ่ บ่ทันได้ถึงปี
บ่ทันได้ถึงปีเลยเนาะ
อืม
ป๊าดถึงโถอ่อนซ่อน ตั้งแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเป็นเงินที่น้องเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่อยู่กับสาวน้อยบ่ก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าล่าสุดนี่ล่ะสิเป็นเงินจากส่วนใดก็ตามพี่น้อง
ครับ
เงินในอากาศหรือว่าเงินที่น้องเก็บหอมรอมริบก็ถือว่าเป็นเงินที่จากน้ำพักน้ำแรงของน้องนั่นแหละพ่อใหญ่ผาน ยินดี
สุดยอด
ซื้อที่คู่มื้อนี่มันบ่แม่นของง่ายๆ พ่อใหญ่ผาน แม่นบ่ เจ้าเฒ่าปานนี้เจ้าเคยซื้อที่ไปพ่อใหญ่ผาน
ข้อยบ่คิดเลย
โอ้ย บ่คิดเลย
ข้อยสิขาย
เอาตั้งแต่ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็พอแล้วแม่นบ่
แม่น
บ่คิดต่อเลย
มีแต่สิขายแหละ
มีแต่สิขาย บ่ซื้อมีแต่สิขายแม่นบ่
แม่น
อ้าว ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเงาะน้อยชาแนล เห็นตั้งแต่พุ้นละติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาตั้งแต่น้องไปออดิชั่นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพุ้นละพ่อใหญ่ผาน หลังจากนั้นก็ติดตามแล้วก็เว้าฮอดเว้าถึงน้องอยู่ตลอด มื้อนี้เห็นน้องประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้ว ดีใจนำพี่น้อง
ดีใจ ถือว่าเก่ง
เก่งแล้วเนาะ
อายุยังน้อย ยังสิสู้สิลุยไปได้อีกไกลอยู่
แม่น
กำลังมีไฟวันเถาะ
นี่ล่ะพ่อใหญ่ผานเพิ่นว่า คิดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้น เป็นคำเว้าที่บอสโจเนาะ ถือว่าเป็นคนแรกที่ให้วิชาความรู้เกี่ยวกับการทำโซเชียลให้กับเงาะน้อยชาแนลพี่น้อง โอ้ย ดีใจนำ บาดที่นี่เป็นจังใด คิดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นแม่นบ่หลังจากนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นี่ล่ะในวงการหรืออินฟลูที่มีชื่อเสียงหลายๆท่าน
ครับ
ให้ความฮักความเมตตาให้โอกาสกับเงาะน้อยชาแนลว่าซั่นเถาะ หลายๆคนเห็นคอมเมนต์ดีอกดีใจนำน้อง แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่บ่ลืมก็คือนี่ล่ะ การเว้าฮอดเว้าถึงสำหรับผู้ที่ให้โอกาสผู้ที่มีพระคุณแม่นบ่ บ่ว่าสิเป็นบอสโจแม่นบ่ พ่อหมูหยองติ แม่ทัพดอกเหมย หมอลำซิ่งสาวจังซี้เนาะ ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสในการทำมาหากินให้กับเงาะน้อย มื้อนี้เห็นน้องได้ซื้อที่ซื้อทางให้กับครอบครัว ให้กับผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ หาเงินบ่ยากแล้วพ่อใหญ่ผาน การเก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะซื้ออิหยังจักอย่างนี่ถือว่ายากอยู่สำหรับอายุขนาดนี้ วัยเท่านี้แม่นบ่ เพราะส่วนมากแล้วก็เป็นตามช่วงตามวัยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่คือจั่งแม่ทัพดอกเหมย หรือว่าพ่อโจ หรือว่าพ่อหมูหยองจั่งซี้ เพิ่นก็ให้คำแนะนำลูกเต้าอยู่ตลอดนั่นล่ะ
ครับ
สำคัญก็คือการเชื่อฟัง เพิ่นให้คำแนะนำแล้วก็นำมาปรับใช้กับเจ้าของ เชื่อฟัง เอฟซีแฟนคลับก็พร้อมที่จะให้กำลังใจสำหรับเงาะน้อยชาแนลให้ปังๆ ดังๆ กว่าเก่าว่าซั่นเถาะ เป็นจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
ก็สิฝังใจไปอีกโดนพุ้นแล้วนะ
ฝังใจแนวใด ฝังใจแนวใด
เอาความภาคภูมิใจเด้ ซื้อที่เนาะ โอ้ ดีใจนำ ดีใจนำ
แม่เพิ่นก็อายุบ่ทันได้หลายเด้ เหลือเพิ่นยังหนุ่มๆอยู่
อันนี้
อันหยัง
ลืมคิดพ้อ
คิดพ้อหยัง
เงาะน้อย เงาะน้อยกับครอบครัวพี่น้องก็คือ เป็นสิว่าจั่งใด เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างจะลำบาก ก็คือบ้านนี่บ่มีเด้ เช่าเพิ่นอยู่ เช่าบ้านเพิ่นอยู่พี่น้อง ก็คำว่าเช่าเนาะ ก็ต้องหาเงินหาคำแต่ละเดือน แต่ละเดือนนี่ส่งค่าเช่าอันนั้นอันนี้ คือ แม่นอยู่ไปก็คือมันบ่เป็นของเจ้าของน่ะนะ
ลำบากอยู่เด้
มันลำบากอยู่
ถ้าต้องหาเงินเช่าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าปกติแล้วตั้งแต่หาอยู่หากินเฮาบ่ได้ บ้านบ่ได้เช่าจังซี้แหม บางคนบอกว่าบ้านบ่ได้เช่า ข้าวบ่ได้ซื้อ เพราะว่าอีหยัง ทางบ้านเฮาก็สิเฮ็ดนาเฮ็ดกินข้าวเองว่าซั่นเถาะ แต่ว่าบัดทีนี้บ้านก็ต้องเช่า ข้าวก็ต้องซื้อจังซี้แหม กับแนวอยู่แนวกินอย่างอื่นอีกล่ะ แม่นบ่ ถือว่าลำบากอยู่ถ้าต้องเช่าบ้านอยู่ สำหรับคนอีสานบ้านเฮา แต่ว่าในที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งเงาะน้อยชาแนลเว้านี่ล่ะ ภูมิใจครับที่มื้อนี้หาเงินซื้อที่ให้พ่อแม่ได้ บ่ต้องเช่าบ้านอยู่แล้วครับ ว่าซั่น อ่ะ ก็ภูมิใจแทนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่นำคือกันนั่นล่ะพ่อใหญ่ผาน
ครับ เสียว่าอีกจักหน่อยนี่ล่ะก็สิเริ่มสร้างซะตัวบัดทีนี้ สร้างบ้านสร้างหยังเอาตามอันนี้ไปก่อนก็ได้ หมายถึงว่าเอาหลังเล็กๆ แต่อบอุ่นก็ได้ แต่ว่าบ่แน่เด้ ช่วงนี้กำลังไปได้ดี แม่นบ่ล่ะ อาจสิเห็นบ้านหลังใหญ่ของน้องก็ได้
นี่ล่ะเพิ่นว่าเงินในอากาศพ่อใหญ่ผาน เหลียวบ่เห็นดอก แม่นบ่ เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่าเพิ่นมีน้อยมีหลายส่ำใด แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้สู้ๆ คือเก่าสำหรับเงาะน้อย ตอนนั้นก็ลุ้นนำน้องพ่อใหญ่ผาน
ครับ
ลุ้นนำน้องหลังจากที่ได้มีการยุติบทบาทกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ว่าน้องสิไปต่อได้บ่จังซี้ ได้แค่ส่งกำลังใจพี่น้อง แต่มื้อนี้ถือว่า โอ้ เงาะน้อยนี่เก่งแล้ว แม่นบ่ เอาตัวรอดได้แล้วว่าซั่นเถาะดีใจนำ
ครับ อ่ะ จั่งใด ลาก็ลุยไป พ่อใหญ่ก็สิดันอยู่ทางพี้คือกัน ดันของเจ้าของพร้อม <laughs> จะมันดันดันยังไงมันเงาะน้อยลอยโตแล้วเด้อที เอา บ่เป็นหยัง พี่น้อง สู้กันต่อไป ต่อไปนี้ก็สินอนหลับเต็มตื่นล่ะพี่น้อง บัดทีนี้แม่นบ่ สถานการณ์ก็ดีขึ้นตามลำดับ เมื่อคืนนี่ โอ้ คันมันอีหยังมานี่ คือว่าข่อยนี่ โอ้ย บักแกงแดงเลยเด้
เป็นจั่งใด
โอ้ย ข่อยนอนหลับแล้วข่อยน็อกแล้ว <laughs> ติดตามมาหลายมื้อเนาะ เอา ก็เป็นกำลังใจให้ ก็ยังอันนี้คือเก่านั่นล่ะ สำหรับสถานการณ์พี่น้อง ก็บ่แม่นว่าสิปล่อยเลย ตามเลยเด้ สิสบายใจชะล่าใจบ่ได้เด้ อีหยังมันก็บ่แน่นอน แล้วก็มันก็เสียบ่ได้ ข่อยว่านะ เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิจากลา ลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้ แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ